สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวล้อแม็กนะครับ ก็ตัวนี้นะครับคันนี้นะครับจัดเป็นล้อแม็กใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ ก็เป็นลาย ADVAN นะครับ RZ-DF นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ แล้วก็ออฟเซ็ต40 นะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟที่ไม่ล้นซุ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขอบเงานะครับ ตัวก้านสีเทากันนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ รัดยางโอตานินะครับ 205 45 17 นะครับ ปี 2024 นะครับ พร้อมใส่ถ่วงครบๆนะครับ พร้อมใส่ถ่วงครบๆนะครับ แถมครบนะครับ ใส่กับ Toyota Yaris Ativ แล้วไม่ล้นซุ้ม ใส่สวยเต็มซุ้มนะครับ ใช้งานสวยนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์ พร้อมยางใหม่นะครับ ชุดนี้จบที่ราคาประมาณ 15,900 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์ บวกยางใหม่ปี 2024 นะครับ จบที่ราคา 15,900 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีล้อเก่านะครับ สามารถเทิร์นได้ราคาลดลงมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจขอบ 17 สวยๆ ราคาเบาๆแบบนี้ ติดต่อที่ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ 086 นะครับ 312 นะครับ 4118 นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยครับ